นี่
เอ้าเพิ่งถอนเมื่อกี้
โชว์มันเลยพ่อ
โธ่
โอ้
ไอ้บัสเองเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเร็วๆครับ ไม่มีชุด ชุดอะไร
พ่อขิงอ่ะ
อ้าว อ้าว อ้าว
ฮะ
รายชื่อที่ส่งไปวันนั้นมี15คน
อ้าว
เรามา16
อ้าว
มึงเอาชุดกูไหม ผมรู้แม่แววครับ ผมไม่สนใจใครงั้นอ่ะผมรู้แม่แวว คุณเป็นใครครับคุณมาอยู่ข้างๆผมว่าคุณเป็นใคร คุณเป็นใครอ่ะไม่ต้องอายหรอกแหมต้องเป็นนางอายไปได้ <laughs> ขิง น้องไกด์ไกด์กับแพรวลูกพ่อเหมือนเดิม แต่พ่อเป็นลูกแม่แวว มีคนไม่มีชุดครับ อาสดิฟไม่มีชุด
เออ ลองแก่งเลยเหรอ โอ้ยยักษ์ได้ ของดียักษ์ ได้ของดี
มีชุดใหม่
จริงจังจริงจังจริงจังนี่โอ้โหหล่อมาก นี่ไงบาลากัส บาลากัส บาลากัสก็ลงนะครับแล้วก็
เก็บให้พี่โอ๊ตกินด้วยนะ เฮ้ยเอาเก็บไว้ก่อนไม่เอาเนี่ย
เฮ้ย
ไปฝาก
เสบียงเพียบเลยอ่ะ
ไม่มา ให้หนูเอาไป เอาไปเก็บไว้ที่รถก่อนนะ
เสบียงเพียบ
แล้วหนูเก็บไว้ยัง
ไม่ต้องห่วงยักษ์นะเสบียงเพียบ
อ๋อ แล้วนี่ไว้ตอนดึกใช่ไหม ไม่ต้องเขินหรอก พี่บอกว่าอะไร ให้
กำลังจะไปสนามครับ
สุดท้ายของเราคือการกิน
กินเข้าไป
กินเข้าไป
เราไม่ได้ทำอะไรเราก็กิน
แล้วเราก็กิน แล้วเราก็กิน ตายไม่มีหนูอ่ะ
ยักษ์หล่อยักษ์หล่อนะครับพี่เตนั่งอยู่นู่นท้ายรถ
นี่ไง
นี่นาเดียนาเดีย
เดีย เดีย
เรนเดียไม่ใช่นาเดีย
อ่ะ
เรนเดีย
เขามาเฉย
เอาแม่
เอาขึ้นรถเฉย
ไปกับพ่อ เออไปเถอะ บางนุชยังไม่มายังไม่หายครับ เดี๋ยวพี่เกาะไปกับกู้ภัย
เอาขนม
เดี๋ยวขากลับอาจจะ
นั่งได้ไหม
เอา ไม่เดี๋ยวไปดีกว่าแม่จะได้นั่งสบายกันไม่เอา
นั่งสบายเลยหนูนั่งข้างหน้า
เอาเหรอน้องปอนไง น้องปอนอีกคน เนี่ย เตอยู่นี่พี่เตไปดูพี่เต
โอเคครับ
นะ นี่ครับ
ครับเนี่ยกำลังออกกำลังออกเนี่ย กำลังออกกำลังออก
มาครับ ได้ครับได้ได้ ครับครับ ไป ไปมา เดี๋ยว น้องแอ้ไปกับพ่อป๊อกนะครับ เดี๋ยวผมพี่กู้ภัยพาไปด้วยนะครับ
ตำรวจ
ช่องบินบ่อย
แม่แววคนสุราษฎร์ครับ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะครับสุราษฎร์ธานีครับ
บินบ่อยไง ไปเครื่องบิน
ผมลูกแม่แววเป็นน้องพี่อิงครับ ใช่ครับช่องนี้ขอโทษด้วยครับ โอเคน่าสงสารน้องมากเลยครับ ทุกคนน่าเอ็นดูเด็ก ๆ นะครับ ที่ต้องทนตกระกำลำบากนะครับ นะฮะ
เออว่าพี่โอ๊ต
เลือกฉันได้เลยน้องสาวเอ้ยไม่ได้มาดอก โชคดีของเองนะที่เจอช่องนี้นะ ช่องนี้ครับจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นสุลต่านนะครับสุลต่านป๊อกลูกแม่แวว
อ๋อได้ได้
ตั้งชื่อช่องใหม่
อ้วนเดี๋ยวต่อท้ายเดี๋ยวให้พี่ฟิล์มต่อท้ายน้อง
ได้
เดี๋ยวเข้าไม่ทัน
โอเค
โอเคได้
น้องๆทีมหมอนทองนะคะ ออกจากที่พักเดี๋ยวจะไปที่สนามนะคะ ที่ทำการแข่งขัน